จากคลิปซีรีส์หมอนะครับ ทั้งปัญหาการเงินหมอ แล้วก็การวางแผนการเงินของหมอในช่วงบั้นปลายนะครับ บั้นปลายของอาชีพนะ อ่า ในอายุ
ครับ
หกสิบ บวกๆแล้วกัน เพราะว่าไม่ ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนนี่จะเกษียณกันตอนไหน ก็ขอเป็น หกสิบ up แล้วกันนะครับ
เออก็บางท่านก็วางแผนเกษียณหกสิบห้า หก เจ็ดสิบแล้วแต่นะครับพอเดินทางมาถึงหกสิบกว่าๆคีย์สำคัญตอนนี้สิ่งที่ตรวจสอบหนึ่งก็คือต้องมีการปรับพอร์ตการลงทุนละเพราะว่ามาเดินทางถึงจุดที่ระดับความเสี่ยงควรต้องลดลงปรับพอร์ตการลงทุนแล้วก็เริ่มคิดถึงเลยครับดู detail การจัดการมรดกนะมาดูกันโดยละเอียดหัวข้อคร่าวๆจะเป็นแบบนี้ครับอ่านะครับอย่าลืมฝากไลค์ subscribe แชร์ด้วยครับก่อนดูครับ
อ่าครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ไปให้ถึงหมื่นซับเลยนะครับ
มาดูกันสถานการณ์ของหมอที่เดินทางถึงนี้จะเป็นแบบนี้ส่วนใหญ่นะหนึ่งใกล้จะถึงวันเกษียณหรือถึงกันแล้วตอนนี้บางคนถึงแล้วบางคนว่าใกล้ละใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ถ้าสถานการณ์ทางการเงินบางส่วนพร้อมไปแล้วพร้อมสำหรับการเกษียณคือวันเกษียณกับความพร้อมทางการเงินมา match กันที่จบเลยมีปัญหาอะไรครับส่วนท่านที่ยังไม่พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็มาตรวจสอบดูว่าควรต้องปรับแผนลงทุนอะไรกันยังไงในตอนนี้นะมาดูว่าท่านหมอบางท่านทำธุรกิจอยู่มีธุรกิจที่ต้องส่งมอบไหมทายาทที่จะมารับลูกกี่คนใครบ้างที่รับมรดกจากธุรกิจได้ใครที่รับไม่ได้จะจัดการยังไงถึงจะแปลกนะครับมีอะไรครับภาษีแน่นอนวัยไหนก็ไม่หนีไม่พ้นต้องมาดูเรื่องภาษีภาษีที่เกี่ยวข้องไม่ว่าภาษีสิบวงเล็บหกไม่ว่าจะเรื่องของภาษีนิติบุคคลถ้าทำธุรกิจอยู่หนี้สินยังมีเหลือไหมคือถ้าวางตั้งแต่ต้นมาเนี่ยปกติเราจะแนะนำว่าควรจัดการหนี้ให้จบก่อนห้าสิบห้านะโดยสถานการณ์ของอาชีพหมอถ้าวางตั้งแต่สักอายุ สามสี่สิบ เป็นต้นมานะไม่ยากที่จะจบหนี้สินห้าสิบห้าได้ยกเว้นทำธุรกิจต่ออีกเรื่องหนึ่งมาสำรวจกันว่างั้นสถานการณ์ตอนนี้ทางการเงินเป็นยังไงกันเรื่องแรกไปดูก่อนเลยว่าถ้าใกล้วันถึงถึงเกษียณแล้วหรือใกล้วันแล้วเนี่ยทรัพย์สินที่เตรียมไว้เพื่อการเกษียณมีอะไรกี่อย่างตอนนี้พอร์ตการลงทุนเดิมเดิมที่เคยลงไว้ในแบบเสี่ยงสูงเพื่อผลตอบแทนที่สูงในอดีตที่แนะนำกันมาถึงตอนนี้ต้องเริ่มทยอยปรับพอร์ตนะอาจจะปรับพอร์ตลงเสี่ยงต่ำบ้างแล้วอาจจะเริ่มแบ่งสัดส่วนของพอร์ตลงทุนเช่นบางท่านบอกเราแนะนำแบบนี้บางท่านก็ไปไงวันนี้เกษียณละเงินที่จะใช้จากนี้อีกสามปีแต่วางไว้ตรงนี้ไหม
ครับ
คำนวณเงินเฟ้อคำนวณผลตอบแทนวางไว้ตรงนี้นะชุดหนึ่งถูกปะตั้งแต่สามถึงสิบปีวางไว้ที่หนึ่งแล้วเงินที่จะใช้อีกสิบปีข้างหน้าเป็นต้นไปอาจจะวางไว้ที่หนึ่งก็จะเริ่มกระจายกันพอร์ตการลงทุนเริ่มกระจายวางแล้วครับท่านจะมีผ่านกองทุนบางท่านเงียสังหาก็มาดูว่าสังหาอยู่ในโซนที่มันยังสามารถทำรายได้รายได้ต่อเนื่องอยู่ไหมหรือควรจะขายอสังหาบางอย่างเพื่อแปลงมาเป็นเงินสภาพคล่องหรือสินทรัพย์สภาพคล่องมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ต้องอยู่ในภาพการลงทุนที่เป็นสภาพคล่องสูงไหม
สภาพคล่องสูงเหรอครับ?
ต้องเยอะหน่อยต้องสภาพคล่องสูงเยอะหน่อยในตอนนี้ครับต้องเกษียณแล้วคือบางคนอยู่ในสภาพที่สินทรัพย์มูลค่าเยอะแต่สภาพคล่องมันต่ำเช่นอสังหาเยอะเกินไปอย่างนี้ก็อันตรายนะเพราะถ้าเกิดอะไรขึ้นมาปั๊บแล้วค่าเช่าไม่มีอะไรไม่มีมันมันถือแต่โฉนดไม่ได้ต้องมีส่วนที่เป็นสภาพคล่องสูงพอสมควรในสัดส่วนที่สูงพอสมควรนะเข้ามาทับตอนนี้ฝั่งของแผนประกันหลักแผนประกันแน่นอนถ้ามาถึงจุดนี้บางทีก็ลองดูว่าจะเป็นประกันที่จะต้องลดลงบ้างละในตอนนี้ยกเว้นว่าจะมีประกันบางคนที่ขี้เผื่อทิ้งไว้เป็นค่าจัดการเรื่องหลังเพราะบางทีถึงจุดนี้ลูกอะไรก็อาจจะโตหมดแล้วไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นแล้วทิ้งไว้เป็นค่าใช้จ่ายเรื่องหลังที่ภาษีไปเคลียร์อะไรต่างๆพวกนี้ไม่ให้เป็นภาระข้างหลังหรือหนี้สินถ้าอาจจะเหลืออยู่บ้างในตอนนี้แล้วก็เรื่องของภาษีภาษีไปดูว่าถ้านิติบุคคล กำไรสะสมมีอยู่เท่าไหร่ตอนนี้นะไปเรียบเตรียมเงินหรือเคลียร์เรื่องพวกนี้เขาก่อนนะไม่งั้นเกิดเราเป็นอะไรไปเนี่ยคนข้างหลังรับไปเนี่ยต้องไปเคลียร์ภาษีเงินปันผลของกิจการจากกำไรสะสมมาเออแต่กำไรสะสมไม่อยู่แล้วนะใช่ปะ
กลายเป็น
กำไรจริงยังไม่อยู่เออ
กลาย จะกลายเป็นว่าคนข้างหลังเราเดือดร้อนเลยนะ
เออใช่ครับแต่มันต้อง manage จัดการเรื่องพวกนี้แล้วตัวสำคัญต่อมาแต่บางทีเป็นอย่างนี้เคยบางท่านเคยมาปรึกษาอย่างเงี้ยก็มีลูกอยู่สามหมอมีลูกอยู่สามคนใช่ไหมเป็นหมออยู่หนึ่งวิศวะซะหนึ่งเนี่ยอีกท่านอีกท่านเนี่ยเป็นคนที่มาปรึกษาอีกหนึ่งจำไม่ได้ว่าเป็นผมไม่แน่ใจเป็นพวกพวกเน็ตไอดอลนี่แหละแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นฝั่งของ TikTok หรือแพลตฟอร์มไหนจำไม่ได้นะทีนี้มีธุรกิจคลินิกอยู่ใช่ปะมันต้องมรดกส่งมอบไปลูกนะแต่ลูกมีอยู่สามคนจะส่งมอบอย่างไงให้แฟร์ให้เท่ากันไหมตีไปให้เข้าไปเลยใช้ชื่อสามคนแต่คนทำงานมีคนเดียวนะ
อา หารสาม
คือหมอคนเดียวใช่ไหม
หาร สาม ไม่มีทางลงตัวเลย
เอองานสั่งมันก็ไม่แฟร์เพราะว่ามันทำงานคนเดียวใช่ไหม
ใช่
เออจะเคลียร์จะจัดการยังไงพวกนี้ต้องวางแผนกันละเอียดค่อนข้างซับซ้อนเอฟเฟกครับแต่สำหรับท่านที่ลูกคนเดียวโอเคง่ายหน่อยใช่ไหมแต่บางท่านก็ลูกสองลูกสามคือหมอในเจนถ้าวันนี้ถ้าเจอกันอยู่หกสิบกว่าๆส่วนใหญ่ลูกก็ยังเกินสองอยู่เลยนะสองสามท่านยังมีน้อยคนแต่ในอนาคตอ่ะโอเคละอาจจะมีลูกแค่คนเดียวนะปัญหาเรื่องมรดกก็จะน้อยหน่อยในการบริหารจัดการแต่ไม่ไม่ต้องจัดการนะแม้ว่าลูกคนเดียวยังต้องจัดการอยู่ในเรื่องของพินัยกรรมพินัยกรรมให้เรียบร้อยเพราะว่าหลายคนก็เข้าใจว่าพอเราเสียชีวิตเนี่ยทรัพย์สินมันจะไหลไปตามธรรมชาติมันเองเนี่ยไหลไปถึงเนี่ยใช่ไหม
โอ้โฮ อันนี้แบบคนรู้จักผมโดนไปแล้ว
เออ
พ่อเสียชีวิตแล้วคนรู้จักผมเป็นลูกบ้านเล็กด้วย เรียบร้อย
ก็อีกปัญหาหนึ่งบ้านเล็กก็ปัญหาหนึ่งไอ้บางคนไม่ได้บ้านเล็กพอเสียชีวิตปั๊บอะไรเงี้ยเราอะเข้าใจไอ้ตอนเราอยู่เราเข้าใจว่าเดี๋ยวมันคงไหลไปตามนี้มันไหลเหมือนเหมือนน้ำตกมันคงไหลไปที่ทายาทที่เราเห็นเนอะไม่ใช่นะบางทีมันก็มันบางคนที่ไม่ดูเหมือนไม่มีสิทธิ์แต่ขอใช้สิทธิ์ก็มีไง
เออ ญาติ ญาติโกโหติกามาจากไหนก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
เอองั้นพวกนี้ต้องจัดการกันให้เรียบร้อยตั้งแต่ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของการเขียนพินัยกรรมการวางต้องปรับพินัยกรรมที่เคยเขียนไหมเพราะพินัยกรรมสามารถปรับแก้ได้ครับเราจะมีทางทีมงานนะครับที่เชี่ยวชาญเรื่องการเขียนพินัยกรรมพินัยกรรมเพราะพินัยกรรมไม่ได้แปลว่าคือไม่ได้แปลว่าเป็นนักกฎหมายเขียนได้ทุกคนไม่ใช่นะบางคนเขียนแล้วมันไม่มีผลบังคับทางกฎหมายก็มีนะต้องไปดูละเอียดดีๆนะครับ
ใช่ครับ
งั้นพอหมอเดินทางมาถึงจุดจุดนี้ก็เนี่ยแผนหลักๆคร่าวๆตรงนี้ครับหนึ่งสำรวจสินทรัพย์ว่าที่เตรียมไว้สำหรับการเกษียณในวันนี้พอหรือยังจะปรับพอร์ตการลงทุนพอร์ตของสินทรัพย์สำหรับเกษียณยังไงแล้วก็จะจัดการเรื่องภาษีถ้าเป็นกรณีลงทุนเอาไว้เป็นธุรกิจไว้จะเคลียร์เรื่องภาษีกำไรสะสมยังไงและสุดท้ายจะจัดการมรดกยังไงจะส่งมอบธุรกิจต่ออย่างนี่คือหลักๆของการวางแผนการเงินของหมอที่เดินทางมาถึงอายุหกสิบ บวกๆไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ละท่านไม่เหมือนกันองค์ประกอบไม่เหมือนกันนะครับถ้าอยากรู้ว่าของท่านเองเนี่ยควรมีเนตยังไงสงสัยยังไงสามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้โดยการทำไงครับพี่นี้
ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ไลน์นะครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับ เอาไว้แล้วก็ทุกคนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
ครับแต่คลิปนี้ดีมีประโยชน์อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ
อ่าครับ ช่วยกด Subscribe ไปให้ถึงหมื่นซับเลยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ